จะพาทำไก่อบนะคะ มาเลยค่ะ ส่วนผสม มีรสดีค่ะ เกลือ กระเทียมผง พริกไทยผง ซอสหอยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มือล้างเรียบร้อยใส่รสดีค่ะ ใส่รสดีลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะคะรสดีค่ะรสดี ทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ รสดี เกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยมาคลุกเคล้าก่อน เทียมผงนะคะเทียมผงค่ะเยอะๆเลยค่ะมันจะได้หอมๆ
กระเทียม
เทียมผงค่ะ พริกไทยพริกไทยค่ะพริกไทย ทีนี้ก็ ล้างมือแป๊บ นี่ค่ะน้ำมันหอย ณัฐพรไม่มีสัดส่วนอะไรนะคะคุณปรุงเอาค่ะ ปรุงเอาค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วกัน ทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน หนังนี่ก็จะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันอ้วน <laughs> ทำแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกินหนัง นี่นะคะทุกอย่างส่วนผสมค่ะ ถ้าใครอยากกินหวานหรืออะไรก็เพิ่มน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะนี่ค่ะหมักไว้ เรียบร้อยหมักไว้สัก ให้มันเข้ากันค่ะสักสิบนาทีนะคะแล้วณัฐพรจะพาเข้าเตาอบค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปิด ปิด หลังจากหมักแล้ว สิบนาทีหรือสิบห้านาทีผ่านไป ก็เอาเข้าเตาอบหม้อลมร้อนค่ะ อบที่อุณหภูมิสองร้อยนะคะณัฐพรก็จะตั้งไว้ก่อนประมาณ สามสิบนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนสุกค่ะ นั่งเตาอบนี่ค่ะหลังจากณัฐพรเอาเข้าเตาอบ เออเข้าเครื่องอบลมร้อนนะคะสี่สิบห้านาทีค่ะก็ ข้างหน้าสุกก็เอาข้างหลังพลิกไปพลิกมานะคะ นี่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่กดติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ